ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมา พูดถึง ภาษา programming ตัวหนึ่งที่ อยู่มานานแล้วล่ะ ประมาณสัก น่าจะ 20-30 ปีได้มั้งผมว่านะครับ อันนี้ คือความตั้งใจผมก็ว่าจะทำเป็นบทเรียนสอนนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้กี่บทนะแต่ว่า ในบทแรกนะในคลิปแรกนี่ก็จะเป็นการทดสอบหรือว่าทดลองในการทำคลิปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นการเล่า คร่าวๆเกี่ยวกับ ประวัติของ PowerBuilder นะครับ ว่า เป็นมาอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ออกตัวก่อนว่า เป็นผู้ใช้งานมาค่อนข้างนานนะครับ เคยสอน บ้างนะครับในเนื้อหาเบื้องต้นนะครับตามหน่วยงานนะครับ แล้วก็ คือเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยเสียดายความรู้นะครับ ก็จะปล่อย เพราะว่า คือถ้าจะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็จางหายไปนะครับ มันก็เริ่มลืมไปเรื่อยๆละ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สำหรับใครที่เข้ามา หลายคนคนรุ่นใหม่มักจะถามอะไรคือ PowerBuilder นะครับ มัน VB หรือเปล่า หรือภาษา C หรือ Java มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นภาษาหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างมีมานานมากๆนะครับ แล้วก็ คนใช้ก็เริ่มจะน้อยลงแล้วล่ะนะครับแต่ก็คิดว่ายังมีเหลือคนที่ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ภาษามันก็ยังไม่ มันไม่ใช่ว่าเป็นภาษาที่ตายแล้วนะครับ มันยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วไม่รู้เลย PowerBuilder คืออะไรนะครับ PowerBuilder มันก็คือ เครื่องมือ แล้วก็ภาษาในการเขียนโปรแกรม ภาษาหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะของ OOP นะครับ สามารถเขียน ถ้าใครเคยเขียนพวก Visual อะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่า จะยากนะครับ ก็คือ อันนี้ก็ ผมทำคลิปก็เผื่อสำหรับคนที่ เป็น IT แล้วมีโอกาสต้องไปแก้ไขต้องใช้อะไรโค้ดเก่าๆของ หน่วยงานหรือว่า องค์กรที่เขา ยังมีใช้อยู่นะครับ ก็ลักษณะของโปรแกรมก็ เป็นหน้าตาอะไร Windows ทั่วไปนะครับ มีปุ่มมี control อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นภาษาหนึ่งที่ คือเริ่มแรกเนี่ย มันเป็นภาษาที่ ทำแล้วก็ออกแบบมาสำหรับการเขียนแบบ Client Server นะครับ ก็จะมียุคหนึ่งที่ พยายาม พัฒนาเป็น T-tier นะ ก็คล้ายๆกับ สมัยนี้ที่เป็นคล้ายๆเป็นเซิร์ฟเวอร์ เป็นเว็บลักษณะของแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ก็ เหมือนมีคนใช้น้อยแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาต่อนะครับ ดังนั้นไอ้ที่ผมจะ คุยแล้วก็ที่สามารถ สอนในบทต่อๆไปได้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนแบบ Client Server มากกว่านะครับ อันนี้ก็คือ บอกก่อนนะ ว่า PowerBuilder ก็คือ เป็น ภาษาในการเขียนโปรแกรมชนิดหนึ่งนะครับ มี คล้ายๆ Visual Basic คล้ายๆ Delphi อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ สามารถ ศึกษาแล้วก็นำไปใช้เขียนโปรแกรมได้นะครับ ทีนี้ก็มาดู ประวัติแบบย่อๆนะครับ ย่อมากๆ โดย ผมไปรวบรวมมาจากทางในเว็บไซต์นะครับว่า ที่มาที่ไปนะครับ แหล่งกำเนิดของ PowerBuilder คืออะไรนะครับ ก็ ผมอาจจะสรุปแบบสั้นๆนะครับว่า PowerBuilder ต้นกำเนิดเนี่ย มันจะมาจากบริษัท อันนี้ก็คือบริษัทน่าจะเป็นบริษัทในอเมริกานะครับ ตัวชื่อมันคือ CSI นะครับ แล้วก็ ถูก เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับ คือเข้าหลักทรัพย์จนมาเป็น บริษัทชื่อว่า Powersoft นะครับ ซึ่ง Powersoft ตรงเนี้ยเขาก็คิดค้นเครื่องมือชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อ เน้นเป็นเครื่องมือในการพัฒนาระบบ ERP โดยเฉพาะนะครับ ก็เขาคิดค้นตั้งแต่ปี 1991 นะครับ เป็น PowerBuilder เวอร์ชัน1 ออกมาในปีนั้นนะครับ ต่อมานะครับ ก็ ในปี 1994 นะครับ บริษัท Sybase นะครับ ก็เข้าซื้อ Powersoft นะครับแล้วก็ได้ เอาตัว PowerBuilder มาพัฒนาต่อนะครับ ผมมีโอกาสได้รู้จัก Sybase ชื่อของ Sybase เนี่ยจริงๆประมาณสัก ปี 25442 หรือ 43 อันนี้คือเริ่มใช้นะครับ ก็เป็น PowerBuilder เวอร์ชัน7 เป็นตัวแรกเลยที่ใช้นะครับ คนที่ ที่เคยใช้ PowerBuilder มาก็จะรู้ว่าเวอร์ชัน7 เป็นเวอร์ชันที่ ใช้ง่ายมากนะครับ แล้วเป็นเวอร์ชันแรกเลยมั้งที่มันพัฒนา GUI ในแบบใหม่นะครับ คนที่ใช้เวอร์ชันเก่าๆ เวอร์ชัน5 เวอร์ชัน6 นี้ จะเออไปเลยนะครับ จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ พอในปี นะครับ 2010 นะครับ ก็เหมือน คือยุคหนึ่งเนี่ยยุคช่วงย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ยุคช่วงของ Sybase ที่เข้ามาทำเนี่ย ตัว PowerBuilder นี้ มีตัวแทนแล้วก็มี เป็น เขาเรียกอะไร มี Sybase Thailand นะครับ ตอนนั้นณขณะนั้นนะฮะก็ ค่อนข้างจะ ไม่ถือกับบูมทีเดียว แต่ก็เป็นที่รู้จักของคนนะครับ ของคนหลายๆคน มีตัวแทนจำหน่าย มีการขาย มีการพัฒนา ในหลายๆบริษัทนะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะเงียบไปเลยนะครับ น่าจะปิดตัวลงไปละนะครับ Sybase Thailand คงไม่มี แต่ว่าลิขสิทธิ์ของ PowerBuilder เนี่ยก็ยังซื้อผ่าน ตาม บริษัทซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยฮะน่าจะสั่งซื้อได้อยู่นะครับ ก็ โอเค ในปี 2010 เนี่ย ก็คือ SAP เขาเข้ามาซื้อ Sybase นะครับ ก็ได้พวก Database ไปพวก PowerBuilder ก็คือติดไปด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นข่าวดีนะครับ นึกว่า พอเป็น SAP ปุ๊บเนี่ย น่าจะบูมเลยมากกว่านี้นะครับ น่าจะมี การทำตลาดอะไรคึกคื้นนะครับ สุดท้ายก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ ช่วงปี 2010 เนี่ยนะครับ ที่เป็น SAP เนี่ย น่าจะอยู่ในช่วง PowerBuilder เวอร์ชัน 12 นะครับ น่าจะ 12 หรือ 12.5 ที่ควบรวมนะครับ แล้วก็ภายใต้ชื่อ SAP นะครับ SAP หรือว่า SAP Sybase เนี่ยนะครับ จะมีเวอร์ชันตามมาก็คือเวอร์ชัน15 นะครับ PowerBuilder 15 แต่ก็ดูเงียบๆนะครับ ยิ่งสำหรับเมืองไทยเงียบเงียบกริบนะครับ ทีนี้พอปี 2018 นะครับ ปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทาง SAP ผมก็ไม่รู้ว่า เขาขายไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยกให้บริษัท Appeon นะครับ เป็นบริษัท จริงๆ ต้นกำเนิดบริษัทนี้อยู่อเมริกาเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ละเดือน เมืองไหนนะครับ แต่ก็Appeon เนี่ยเขาเหมือนเขาทำพวก plugin สำหรับ PowerBuilder ขึ้นเว็บอะไรเงี้ยเขาทำมานานแล้วแหละนะครับ ทำมาตั้งแต่เวอร์ชันเก่าๆคือสามารถ คือบริษัทเขาเน้นเลยเขาทำ เหมือนทำเป็นแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งที่สามารถแปลงโค้ดที่เขียนจาก PowerBuilder ขึ้นเว็บได้นะครับ พอมาปี 2018 เนี่ย SAP ก็ เอาเลยยกให้ผมไม่รู้ว่ายกให้แบบไหนนะครับก็คือ คุณเอาไปทำตลาดคุณไปขายเลยPowerBuilder ตัวนี้นะครับ ก็ณปัจจุบันนะครับก็ สำหรับคนที่ใช้ PowerBuilder อยู่แล้วก็น่าจะ ยังอุ่นใจได้อยู่ว่า มันยังไม่ตายนะครับ PowerBuilder ยัง ภาษานี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ล่าสุดรู้สึกจะเป็นเวอร์ชั่นนะครับ 2019 R2 นะครับอันนี้ที่มีให้ดาวน์โหลดตัวทดลองใช้นะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็น เรียกว่าอะไรค่อนข้างจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะฮะที่รองรับพวก mobile application อะไรเงี้ยฮะก็คือน่าจะพัฒนาได้มากขึ้นแต่ คือ ผมเองก็ยังติดอยู่ที่แค่เวอร์ชัน 12.5 นะครับแล้วก็พัฒนาเป็น Client Server เหมือนเดิมนะครับเท่าที่ มีโอกาสได้ใช้อะไรต่างๆนะครับก็คือนอกนั้นก็ยังไม่มีโอกาสได้ทดลองตัวเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ โอเคทีนี้ก็ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับจะศึกษาว่า PowerBuilder เนี่ยนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็ สามารถดูจากเว็บไซต์นะที่ผมค้นหาก็ยังมี Google ยังรู้จักนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งยี้นะครับว่ามันคือภาษาอะไรนะครับก็จะมีบอกอยู่นะครับค้นประวัติได้นะครับ มีประวัติของ Powersoft เองนะครับผมก็มาดูจากที่นี่นะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเลยนะครับ ก็ คือบริษัท Appeon นะผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านออกเสียงถูกไหมนะฮะ ก็จะเรียกอย่างนี้มาตลอดเลย Appeon นะครับ เป็นบริษัทรู้สึกสำนักงานใหญ่ตอนนี้เขาอยู่สิงคโปร์นะครับเขาก็ จะ ขายตัวนี้เลยนะครับ PowerBuilder นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้ มันก็จะขายเป็นลักษณะของเขาเรียกอะไร เหมือนซอฟต์แวร์สมัยใหม่นะที่จ่ายเป็นรายเดือนรายปีอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเหมือนแบบเนี่ยราคาต่อปีเท่าประมาณนี้ ผมว่าค่อนข้างแพงทีเดียวนะครับ คือ ผมว่าข้อเสียของภาษานี้อย่างหนึ่งก็คือ tool มันแพงนะครับค่า license แพงมากนะครับ ก็ ก็ยัง เอาอย่างน้อยก็ยังสำหรับโปรแกรมเมอร์ PowerBuilder ที่ยังหลงเหลือ <laughs> มีชีวิตอยู่นะครับ ก็อุ่นใจได้ว่า ยังมีการสานต่อนะครับ ยังไม่ถือว่าเป็นภาษาที่ตายแล้วนะครับ ลองเข้ามา ดูจากทางเว็บไซต์ของ Appeon แล้วก็โหลด เวอร์ชันใหม่ๆด้วย ก็คือหลักๆที่ผมดูฟีเจอร์ก็นั่นแหละครับแล้วก็เขาก็จะเน้นเรื่องของ การพัฒนาในแบบ ก็ตามยุคตามเทรนด์ปัจจุบันนะครับ ก็พัฒนาแล้วสามารถ อัปโหลดขึ้นแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ ทั้งพวก mobile แท็บเล็ตอะไรต่างๆ จะเน้นในทางเว็บทาง แอปพลิเคชันบนมือถืออย่างนี้มากกว่านะครับ ก็ น่าจะสะดวกนะครับ แล้วก็ มันสามารถ transfer code หรือว่า Object อะไรต่างๆเนี่ย สลับไประหว่าง PB กับ C# ได้นะครับอันนั้น เมื่อก่อนเขาเคยหลงทาง PowerBuilder เคยหลงทางไปทาง Java ทีนะครับ แต่ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไง เขา กลับมาผูกมิตรกับ C# นะครับ ก็คือ มี ใน Tool นะครับ ก็น่าจะ สามารถเขียนโค้ด ร่วมกับ C# ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นไกด์เราคร่าวๆในบทแรกนะครับ ว่า ตัว ความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ แล้ว ผมตั้งใจว่าผมจะทำ สอน ก็คือสอน basic นะครับ PowerBuilder นะครับไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำ จะทยอยทำนะครับว่า ทำได้กี่บทอะไรเงี้ยก็คือคงขึ้นอยู่กับเวลานะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ลอง ถ้าได้ดูคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมอัปโหลดขึ้น YouTube ว่า อยากจะ มีความเห็นยังไง ลองจะทำหรือท่านจะ มีอะไรที่จะคอยช่วยเหลือเรื่องข้อมูลหรือเรื่องคอนเทนต์นะครับ หรือท่านมีวิดีโออยู่แล้วท่าน ก็ส่งลิงก์มาให้ผมก็ได้นะครับ ผมจะได้ เอามาช่วยเผยแพร่นะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปก็คงเป็นเรื่องของ การติดตั้งแล้วก็ใช้งานเบื้องต้นครับ ถ้ามีเวลาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนาะ แต่จะพยายามทำนะครับ สวัสดีครับ